ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AK CAR GARAGE แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ละเอียดและครบถ้วนที่สุดสำหรับคนรักรถทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV ไฟฟ้าสุดหรูปี 2026 ที่ถือเป็นผลงานชิ้นเอกขององค์การออกแบบ เทคโนโลยีและสมรรถนะซึ่งยกระดับมาตรฐานของรถ SUV ยุคใหม่ขึ้นไปอีกขั้นรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะเท่านั้น แต่ยังเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างนวัตกรรม ความสะดวกสบายและความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมโลกของยานยนต์กำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคพลังงานไฟฟ้า และ SUV คันนี้คือภาพสะท้อนของอนาคตที่หรูหราและล้ำสมัยในทุกมิติเมื่อมองจากภายนอก สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ล้ำอนาคตและอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศ เพิ่มประสิทธิภาพและความมั่นคงในการขับขี่ กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์เฉียบหรูเข้ากับชุดไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่สามารถปรับมุมส่องสว่างอัตโนมัติตามสภาพถนนและอากาศ ตัวถังสีเมทัลลิกตัดกับเส้นโครเมียมและสีดำเพิ่มความดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้แข็งแกร่งและทรงพลัง ด้ามจับประตูแบบฝังเรียบและหลังคากระจกพาโนรามาเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ผสมผสานระหว่างฟังก์ชันและความงามได้อย่างลงตัวส่วนด้านหลังของตัวรถก็ไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายแบบเลดทอดยาวเต็มความกว้างของรถให้เอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มองเห็นได้ชัดแม้จากระยะไกล สปอยเลอร์หลังเพิ่มความเสถียรทางอากาศ และไม่มีท่อไอเสียให้เห็นเพื่อแสดงถึงความเป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ทุกองค์ประกอบภายนอกถูกออกแบบอย่างใส่ใจทั้งด้านสุนทรียภาพและสมรรถนะเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูง เบาะหนังแท้เย็บตะเข็บสีแดงที่ให้ทั้งความนุ่มและรองรับสรีระได้อย่างยอดเยี่ยม มาพร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและบันทึกตำแหน่งการนั่งหลังคากระจกพาโนรามาให้บรรยากาศโปร่งโล่งและเปิดรับแสงธรรมชาติ พื้นผิวภายในตกแต่งด้วยไม้แท้อลูมิเนียมขัดเงาและวัสดุนุ่มพิเศษแสดงให้เห็นถึงความประณีตในทุกจุดแผงหน้าปัดแบบจอดิจิทัลขนาดใหญ่โค้งรับสายตา รวมทั้งระบบแสดงผลมาตรวัดและจออินโฟเทนเมนต์ในหนึ่งเดียว ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดรองรับการสั่งงานด้วยเสียง AI ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมระบบนำทาง อุณหภูมิและความบันเทิงได้ง่ายเพียงพูดออกมา รองรับ 5G Apple CarPlay Android Auto และมีผู้ช่วยอัจฉริยะที่เรียนรู้พฤติกรรมการขับของคุณ ระบบเสียงพรีเมียมที่ร่วมพัฒนากับแบรนด์ระดับโลก มอบคุณภาพเสียงรอบทิศทางที่สมจริงราวกับอยู่ในโรงภาพยนตร์พวงมาลัยดีไซน์ทันสมัยพร้อมปุ่มสัมผัสแบบแฮปติกที่ตอบสนองรวดเร็วคอนโซลกลางตกแต่งแบบมินิมอลพร้อมแท่นชาร์จไร้สาย พื้นที่เก็บของและช่องวางแก้วดีไซน์เรียบหรูผู้โดยสารตอนหลังยังได้รับความสะดวกสบายไม่แพ้กัน ด้วยพื้นที่กว้างขวางเบาะปรับเอนได้พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิส่วนตัว และหน้าจอสัมผัสด้านหลังสำหรับความบันเทิงส่วนตัวในด้านสมรรถนะ รถ SUV ไฟฟ้าสุดหรูปี 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมถึง 600 แรงม้าขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง 4.5 วินาทีแม้จะทรงพลังแต่ก็เงียบสงบและนุ่มนวลอย่างน่าทึ่ง แบตเตอรี่ให้ระยะทางสูงสุดกว่า 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และสามารถชาร์จด่วนได้ถึง 80%ภายในเวลาเพียง 25 นาที ระบบจัดการพลังงานและเบรกแบบสร้างพลังงานกลับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานและยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติทำงานร่วมกับโหมดการขับขี่หลากหลาย เช่น Eco Comfort Sport และ Off-Road เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนนพวงมาลัยตอบสนองไวและแม่นยำทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและบนเส้นทางภูเขาด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่โดดเด่น รถคันนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูง เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศารวมถึงระบบตรวจจับคนเดินเท้าและหลีกเลี่ยงการชนโดย AI ระบบมองกลางคืนและไฟสูงอัตโนมัติช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ในเวลากลางคืน โครงสร้างตัวถังทำจากอลูมิเนียมความแข็งแรงสูงผสมวัสดุคอมโพสิตเพื่อความปลอดภัยสูงสุดและน้ำหนักที่เบานอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบกุญแจดิจิทัลผ่านสมาร์ทโฟน อัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ ระบบนำทางแบบเรียลไทม์ที่คำนวณเส้นทางและแนะนำสถานีชาร์จอัตโนมัติ รวมถึงระบบจอดรถอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่จอดได้ทั้งแนวขนานและแนวตั้งอย่างแม่นยำอีกหนึ่งความพิเศษ คือแนวคิดความยั่งยืนของรถคันนี้ ภายในเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยไม่ลดทอนความหรูหราระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าไม่ปล่อยควันพิษและมลภาวะ ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีต่อทั้งโลกและผู้ขับขี่ในด้านราคา รถคันนี้อยู่ในกลุ่มพรีเมียมเทียบเท่ากับ Tesla BMW Mercedes และ Audi แต่สิ่งที่ทำให้โดดเด่นคือความสมดุลระหว่างความหรู เทคโนโลยีและความคุ้มค่าผู้เป็นเจ้าของจะได้รับบริการหลังการขายที่ครอบคลุม รวมถึงสถานีชาร์จเร็ว และการรับประกันแบตเตอรี่ระยะยาวสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยี รถคันนี้มีระบบ Head Up Display แบบ AR Team Digital ปรับแต่งได้และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฮมเพื่อควบคุมไฟแอร์หรือประตูโรงรถได้จากในรถระบบกรองอากาศ HEPA และ Ionizer ช่วยรักษาคุณภาพอากาศในห้องโดยสารให้สดชื่นอยู่เสมอโดยสรุปแล้ว รถ SUV ไฟฟ้าสุดหรูปี 2026 คือตัวแทนของความสมบูรณ์แบบแห่งยุคใหม่ที่ผสานความงาม สมรรถนะเทคโนโลยีและความยั่งยืนไว้ในคันเดียวทุกองค์ประกอบของรถคันนี้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและวิสัยทัศน์แห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักความเร็วความหรูหรือเทคโนโลยีรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านหากคุณเป็นผู้ชมใหม่ของช่อง AK CAR GARAGE อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ข่าวสารยานยนต์และเทคโนโลยีล้ำสมัยในวงการรถยนต์ กดไลค์แชร์และคอมเมนต์เพื่อบอกความคิดเห็นของคุณ เพราะทุกการสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันให้เรานำเสนอคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไปที่ AK CAR GARAGE ศูนย์รวมของคนรักรถที่แท้จริงที่นี่คือที่ที่ความหลงใหลและสมรรถนะมาพบกันอย่างลงตัว